สวัสดีครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับวิธีการนะครับใส่แบบว่าความคิดเห็นนะครับความคิดเห็นลูกค้าหรือความคิดเห็นสินค้านะครับ เดี๋ยวจะเปิดตัวอย่างให้ดูนะครับเนี่ยครับตัวอย่างจะเป็นประมาณนี้นะครับความคิดเห็นสินค้านะครับ เอาง่ายก็คือเป็นลูกค้าแหละเหมือนคล้ายๆลูกค้ามาคอมเมนต์ให้เรานะครับ จะมีที่เราใส่ได้นะครับที่ผมทำไว้เนาะนะครับจะมีใส่รูปภาพประจำตัวนะครับชื่อนะครับมีให้คะแนนนะครับเป็นดาวแบบดาวเลยนะครับ แล้วก็มีความคิดเห็นนะครับ รูปภาพแล้วก็วันเดือนปีนะครับเวลานะครับก็จะประมาณนี้นะครับการใส่เนาะ นะครับส่วนวิธีการใส่นะครับก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยโค้ดต่างๆนานานะครับเนี่ยครับที่ผมเตรียมไว้นะครับพวกนี้นะครับให้เอาไปใส่ในเว็บไซต์นะครับ ซึ่งมันจะมีแยกออกเป็น2ส่วนด้วยกันนะครับ อย่างแรกอันเนี้ยนะครับเอาไปใส่ในเว็บเรานะครับ อย่างที่2ตัวนี้จะไปใส่ในหน้าเว็บหรือหน้า sale page ต่างๆของเราเนาะนะครับ ส่วนวิธีการใส่เนาะเดี๋ยวผมขอปรับอันนี้นิดหน่อยนะครับเพื่อที่จะให้ดูได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้นะครับ ซึ่งอย่างแรกเลยนะครับก็ให้เอาลิงก์รูปภาพนะครับมาวางตัวนี้นะครับเราก็จะได้ภาพประจำตัวเลยนะครับอย่างที่2เป็นดาวนะครับ ดาวก็คือ ตรงนี้นะครับ อยู่ใต้ชื่อลูกค้านะครับ อันนี้จะเป็นดาวนะครับจะเริ่มต้นที่0นะครับ อันนี้นะครับเปลี่ยนเลขตัวนี้นะครับ2ตัวนี้นะครับ15เนี่ยครับ15นี่ก็ประมาณ 1.5 ดาวนะครับ ดาวเอามาจากตรงไหนนะครับก็ตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งมันจะแยกออกเป็น2ส่วนด้วยกันนะครับอย่างแรกเลยคือ1 2 3 4 5 ดาวนะครับแล้วก็แบบครึ่งดาวนะครับอันนี้แบบครึ่งดาวครึ่งดาวจะมี55 25 35 45นะครับ10ก็คือ1ดาว20ก็คือ2ดาวนะครับ30ก็คือ3ดาวถ้าอยากได้ 3.5 ดาวก็คือใส่35นะครับ วิธีการใส่ดาวก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนอันเนี้ยก็จะเป็นคำบรรยายนะครับ ส่วนรูปภาพนี้นะครับใส่ไม่ใส่ก็ได้ถ้าไม่ใส่ก็ลบทิ้งนะครับถ้าจะใส่ก็เปลี่ยนลิงก์ตัวนี้นะครับเปลี่ยนลิงก์นะครับถึง JPG นะครับเปลี่ยนตรงนี้นะครับเปลี่ยนใหม่เลยนะครับเอาลิงก์รูปภาพเรามาใส่นะครับ อันนี้จะเป็นเวลา วันเดือนปีนะครับอันนี้ เดี๋ยวผมใส่เป็น20เนาะนะครับ2020นะครับเอาสักเดือน4นะครับ วันที่เอาสัก15ก็ได้นะครับ15นะครับเดือน4นะครับอันนี้เวลานะครับ0 0อะไรก็ใส่ไปเลยนะครับ นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับก็จะใส่วันที่ประมาณนี้นะครับ ส่วน วิธีว่าเราจะเอาไปใส่ตรงไหนเนาะนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เข้าไปที่ตัว นะครับหน้าเว็บเรานะครับเข้าเว็บล็อกอินเข้ามาจะประมาณนี้เนาะนะครับ ทีนี้นะครับเราก็ไปที่คำว่าปลั๊กอินนะครับ กดเข้าไปนะครับปลั๊กอินนะครับรูปปลั๊กไฟนี่นะครับ ทีนี้ก็ให้ คำว่า add new นะครับ ซึ่งบางคนถ้าเคยลง ตัว Google ก็คือพวก Google Analytics นะครับ หรือ Tag Manager นะครับ จะมีปลั๊กอินตัวนี้อยู่แล้วนะครับ ถ้าแบบว่าสูตรใหม่นะครับ ก็เป็นตัวนี้นะครับ พิมพ์ชื่อนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ สีฟ้าๆนี่นะครับ แล้วกดติดตั้งไปเลยนะครับ พอติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้ปลั๊กอิน ติดตั้งเปิดใช้งานแล้วนะครับ เราจะได้ปลั๊กอินตัวมานะครับ ก็จะได้หน้านี้มานะครับ พอเข้ามาเนาะ นะครับ ทีนี้เราก็เอาโค้ดมาวางตัวนี้นะครับ อันนี้คือผมวางโค้ดเรียบร้อยแล้วนะครับ โค้ดตัวไหนใช่ไหมครับ ถ้าคนบางคนสงสัยเนาะว่าเอาโค้ดตัวไหนมาวางนะครับ คือโค้ดตัวบนสุดนะครับ นี่นะครับ เริ่มตั้งแต่ตัวนี้นะครับ มาถึงขีดเส้นนะครับ เนี่ยครับ เอาไปวางทั้งหมดเลยนะครับ มาวางตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ โอเคเนาะ ก็คือวางนี้ทั้งหมดเลยนะครับ พอวางเสร็จแล้วก็กด save ได้เลยนะครับ กด save ได้เลยนะครับ พอ save เสร็จแล้วนะครับ ให้ไปที่หน้า sale page เรานะครับ หน้า sale page เรานะครับ อันนี้นะครับ คืออันนี้ตัวอย่างอย่างผมใส่ไปแล้วนะครับ เริ่มแรกนะครับ ถ้าจะใส่เนาะนะครับ ผมแนะนำให้ปรับเข้าโครงของหน้า sale page เรานิดหน่อยนะครับ อย่างเช่นผมจะปรับเข้าโครงตัวนี้นะครับ เพื่อจะให้ดูดีขึ้นก็สามารถปรับเข้าโครงได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ปรับได้นะครับ ให้เหลือ 15 15 ก็ได้นะครับ 15 ทั้งหมดเลยก็ได้นะ อย่างเช่นผม 15 ทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับ 4 ตัวนี้ 15 ทั้งหมดเลยนะครับ นะครับ เราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มใหม่ให้ดูเลยนะครับ ทีนี้อยากให้ข้างบนเป็นระยะห่างสักหน่อยนะครับ เพื่อจะได้ดูดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็ห่างเกินไปเลื่อนขึ้นนะครับ ทีนี้นะครับเราก็เอาเป็นตัว บล็อกนะครับมาใส่นะครับ เอาบล็อกมาใส่นะครับ แล้วก็ ลากดึงนะครับ ให้มันเต็มนะครับ ทีนี้ก็กดตั้งค่านิดหน่อยนะครับ ตัวนี้นะครับผมแนะนำให้ใส่ที่ สักประมาณอันนี้ 10 ก็ได้นะครับ พวกนี้ก็ 15 15 นะครับ 15 หมดเลยนะครับ 2 ตัวเป็น 10 นะครับ อีก 4 ตัวเป็น 15 นะครับ แล้วก็กดนะครับ ทีนี้นะครับพอตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาคำว่าโค้ดนะครับไปใส่นะครับเนี่ยนะครับ HTML นะครับตัวนี้นะเอาไปใส่นะครับ ตัวนี้นะครับพอใส่แล้วนะครับลากให้มันเต็มหน้านะครับ เราก็มาก๊อปโค้ดนะครับโค้ดที่ผมบอกนะครับที่เขียนว่าหน้าเว็บเนาะ นะครับ Copy ทั้งหมดเลยนะครับ Copy นะครับ เอามาวางตัวนี้นะครับกดข้างในนะครับ ฟันเฟืองนะครับ Ctrl A Ctrl V นะครับ Copy แล้ววางนะครับ อันนี้เป็นการเสร็จสิ้นนะครับเราก็ได้มาแล้วนะครับแบบนี้นะครับ ทำไมภาพประจำตัวไม่ขึ้นใช่ไหมครับนะครับไม่ต้องตกใจนะครับนี่นะครับภาพประจำตัวผมยังไม่ใส่ลิงก์นะครับ วิธีการใส่ภาพประจำตัวนะครับก็เข้าไปที่ Media นะครับ แล้วก็ไป Copy รูปมานะครับ รูปไหนก็ได้นะครับที่เราใส่ไว้นะครับอย่างเช่นนี้นะครับ <laughs> เอาเด็กคนนี้ก็แล้วกันนะครับ <laughs> นะครับแล้วก็ Copy Link นะครับ แล้วก็เอามาวางนะครับ ก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้ผมกำหนดนะครับอยู่ประมาณโอเคนะครับโอเคนะครับประมาณนี้ ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ทีนี้ชื่อลูกค้านะครับชื่อลูกค้าก็สามารถเปลี่ยนนะครับคำว่าชื่อลูกค้านะครับเปลี่ยนเป็นชื่อตามต้องการนะครับ คำบรรยายนะครับสามารถเปลี่ยนได้นะครับตัว P นี้นะครับสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ดาวนะครับอย่าลืมนะครับใต้ชื่อเล่นนะครับใต้ชื่อลูกค้านะครับมันจะมีตัว โค้ดตัวหนึ่งนะครับที่เขียนว่าเลข15นะครับอันนี้เราเปลี่ยนเป็นเลขที่เราต้องการนะครับของผมจะเอา45หรือ4ดาวนะครับ4ดาวครึ่งนะครับ ก็45นะครับมันจะไม่แสดงตัวนี้นะครับดาวนะครับ คำบรรยายนะครับก็ใส่ได้เลยนะครับส่วนรูปนะครับสามารถเปลี่ยนได้หรือลบทิ้งได้นะครับไม่เอาก็ลบตัวนี้ทิ้งนะครับถ้าจะเอาก็ เปลี่ยนโค้ดนี่ครับตัวนี้นะครับฟันหนูจนถึงฟันหนูนะครับ ฟันหนูตั้งแต่เท่ากับนะครับจนถึงฟันหนูข้างหลังนะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับ นะครับเอามาวางตัวนี้นะครับอยากได้ ภาพมากกว่านี้ครับก็ Copy ตัวนี้นะครับ Copy นะครับ แล้วก็ Enter วางนะครับก็จะได้2ภาพนะครับ หรือว่า จะภาพแนวนอนนะครับภาพแนวนอนก็ Copy คำว่า Image ถึงตัวนี้นะครับ Copy นะครับคลิกข้างหลังนะครับ Enter นะครับแล้วก็วางนะครับเราก็จะได้2ภาพต่อกันนะครับ แบบนี้นะครับ ของผมไม่เอาก็แล้วกันนะครับเอาขอเอาภาพเดียวนะครับเป็นตัวอย่างนะครับ ส่วนวันที่นะครับก็เปลี่ยนได้เลยนะครับวันที่เวลานะครับสามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะครับ พอเสร็จกดนะครับ ปุ่มเหลืองๆนะครับแล้วก็เซฟนะครับ แล้วก็มา refresh ดูนะครับ ปึ๊บนะครับกดรูปตานะครับ นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ4ดาวนะครับ4ดาวครึ่งนะครับ วิธีการก็มีแค่นี้ครับไม่มีอะไรมากนะครับส่วนวิธีจะใส่อันที่2เนาะนะครับ จะ Copy วางเลยก็ได้นะครับกดตัวนี้นะครับย่อขึ้นเนาะย่อขึ้นนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็กด Copy วางแล้วค่อยไปแก้ไขก็ได้นะครับกดตัวนี้นะครับ Copy นะครับ นี่นะครับก็จะได้แบบนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ผมแนะนำให้ทำให้มันเว้นระยะห่างกันหน่อยนะครับเพื่อที่มันจะได้ดูดีขึ้นนะครับ โดยใช้ตัวนี้นะครับเอามาวางนะครับ คลิกนะครับแล้วก็ดึงขึ้นมาให้เหลืออยู่ประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันจะดูดีขึ้นนะครับ ไปดูนะครับ refresh ดูเลยนะครับ นะครับก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับซึ่งก็โอเคนะครับประมาณนี้เลยนะครับลองทำกันดูนะครับ สวัสดีครับ